ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่นกิจกรรมงานอาหารGuluนะครับ เป็นกิจกรรมให้เรา สร้างอาหารแล้วก็จะได้แต้มนะครับ เป็น ไอ ตั๋วคูปองตั๋วนี้นะ ซึ่ง เราสามารถเอามาแลกพวกไข่มดไฟ4ดาวได้นะครับ หรือว่าจะแลกจิ๊กซอว์ เขียวจิ๊กซอว์ฟ้านะครับ หรือว่าจะเป็นไข่สีดาวทั่วไป แล้วก็จะเป็นพวกหินตีบวกนะครับ นี่เลยมีของแลกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันแล้วกันว่าต่อรอบได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยผมจะแนะนำ ให้คุณซื้อของใช้ 3 ชิ้นนี้นะครับ ทุกการลงคุณควรกดใช้นะครับ แล้วก็ซื้อนะครับ ผมจะซื้อไปอย่างละ10ก่อน ก็กิจกรรมอยู่ 7 วันถ้าคุณซื้อครบทุกชิ้นนะครับ ในการเล่นทุกครั้งนะ 7 วัน คุณจะใช้โดนัทเขียวอยู่ที่ 4,200 นะครับ ก็สามารถไปหาได้จากดันเจี้ยนเนื้อเรื่อง หรือว่าเล่นกิจกรรมตอบคำถาม หรือว่าอยากจะเติมเอาโดนัทเขียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่มันจะแถมจากการเติมแพ็คนั้นๆครั้งแรกนะ ก็แนะนำว่าคุณควรจะมาซื้อตรงนี้นะครับ ให้ครบเอาไว้เลย ปึ๊บ ก็ทั้งหมด 4,200 แล้วก็นี่นะครับ แต่ละอย่างมันก็จะมีบอกนะครับ ในรายละเอียดนะ เมนูกำหนดเองเมื่อใช้ในรอบนี้จะได้รับวัตถุดิบ ที่ เป็นออเดอร์มาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือไม่ว่าจะใช้ อาวุธแบบไหนนะครับ หรือว่า เนี่ยที่มันเป็นพวกมีดอีโต้หรือว่าค้อนนะครับ ไม่ว่าจะใช้อันไหนก็จะสามารถ ทำลายอาหารได้นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือเครื่องปรุงรสเป็นสีทองเลยนะ อันนี้ ก็คือจะได้แต้มอาหารคูณ2นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่น1รอบเนี่ย จะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ ก็กดใช้ด้วยอย่าลืม กดเริ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น ID ของเพื่อนผมนะ ผมก็ยืมมา ก็ผมลอง ID ตัวเองมาแล้วผิดพลาดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร ซึ่ง เขาจะมี turn ให้เราเล่นทั้งหมด20 turn นะครับ ให้เราทำอาหารนะ อย่างแรกเลยคือกดตรงทำอาหารตรงนี้นะครับ กด3แฉกแล้วก็กดดาบนะ มุม40นะครับ แล้วก็ยิงไป ที่90 บวกนะครับ นี่ ก็พยายามอย่าให้ต่ำกว่าที่ผมยิงนะ90 92 93 ถึง100เลยนะครับ พยายามยิงให้ครบ แล้วก็อย่าลืมกดใช้ไอเทมทุกรอบนะครับปึ๊บปึ๊บกด3แฉกด้วย ลม 2.4 ก็น่าจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ นี่โดนทุกอันนะครับ ตั้งมุม 40 แล้วก็ยิงให้เกือบเต็มร้อยตลอดนี่ครับเขาก็จะคอยปรุงอาหารทุก turn เราก็จะได้แต้มทุก turn นะครับ มาดูกันว่าเล่นจบเราจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ พยายามเล่นอย่าพลาด พลาดให้ได้น้อยที่สุดนะครับ หรือว่าไม่พลาดเลย มันจะทำให้เราได้แต้มแบบคุ้มค่านะครับ แล้วก็ การยิงเราควรยิง วัตถุดิบที่มันอยู่ตรงหม้อนะครับ ไม่ควรยิงตรงอื่น ก็กดทำอาหารไปเลย แล้วก็กดนี้อันนี้ ทุกรอบนะครับ มาดูกันว่าเล่น1รอบจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เขาก็จะปรุงอาหารให้เราตลอดเลยนะครับ กดปรุงอาหาร กดดาบ แล้วก็กด3แฉก ตอนนี้ผ่านไปแล้ว9 turn เราได้แต้มมา32แล้วนะครับ ปึ๊บได้แต้มมา40นะครับ รอบละ8แต้มนะ เราได้ยิง1รอบก็คือได้8แต้ม กดปรุงอาหาร กดดาบ กด3แฉก แล้วก็ยิงไปเลย จริงๆเราจะกดใช้อันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ไอเทมที่มันสามารถทำลายอาหารได้ทุกอย่างแล้ว เราก็ เลือกใช้ได้เลย นี่เขาก็จะปรุงอาหารให้เราตลอดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใช้ไอเทมให้ครบ3อย่างก่อนเข้ามาแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ โอเค ตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด13 turn นะครับ เราได้มา56แต้มแล้ว อย่างนี้เราก็น่าจะได้อยู่ราวๆ80แต้มนะครับ ส่วน ไออันที่อยู่ข้างๆที่เป็นรูป เท่าหยุดนะครับ ที่เป็นรูปหยุด ที่เป็นรูป2ขีดวงกลมนะ อันนั้นก็คือหยุดสายพานนะครับ ก็ไม่แนะนำให้กดเพราะว่าเราต้องการให้สายพานไหลมาให้ตรงหม้อ เพื่อที่ว่าเราจะได้คราฟอาหารทุก turn นั่นเอง กดปรุง กดดาบ กด3แฉก ยิงไปเราก็จะ ได้แต้ม แบบ รัวๆ กด ให้ครบนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่80แต้มนะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะครับได้80แต้มได้ตั๋วมา80ใบ นี่นะครับแล้วก็มาดูกันที่ คะแนนตรงนี้จะได้อยู่ที่440นะครับลองคิดดูเล่นๆ440ถ้าเราไม่พลาดเลยนะครับ คูณ3บวก แล้วก็มันจะได้อยู่ที่วันหนึ่งเราจะได้ 1,320 นะครับ 1,320 คูณไป7วันเราจะได้แต้มอยู่ที่ 9,240 ซึ่งถ้าเราไปเปิดส่วนเนี้ย เจ้ากล่องข้าวปต่อเนี่ย เราอาจจะได้ถึง 10,000 นะครับถ้าเราหาพวกโดนัทส้มได้นะไปสุ่ม แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไอ้เจ้าชุด Gulu อาหารกับหินตีบวกนะครับแล้วก็ใบกาชาไอ้ใบ แลกของเนี่ยวันละ80ใบ ซึ่ง80ใบ ผมจะลอง ไม่ใช่สิไม่ใช่วันละ80ใบรอบละ80ใบนะครับ80ใบคูณ3ได้240นะครับต่อวันนะ240คูณ7ได้ 1,680 ใบซึ่ง 1,680 เนี่ยเราสามารถแลกไข่สีดาวนะครับมาสุ่มได้แต่ว่า ถ้าคุณขาดสัตว์เลี้ยงสีดาวจริงๆคุณก็แลกมาแต่ผมจะแนะนำให้แลกเป็นการ์ดฟ้านะครับ36คูณ15มันจะอยู่ที่540แล้วเราก็จะเหลือแต้มอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะครับเราสามารถเอาไปแลกหินตีบวกได้นะครับ32คูณ10คูณ ไม่สิต้องเอา 1,100 หาร32เราก็จะได้หินเลเวล3เนี่ย34ก้อนเราก็จะเอาไปตีบวกก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าคุณอยากจะแลกอะไรทีนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมเติมเงินต่อนะครับเป็น กล่องข้าวนี้ ผมดูมาก็คือการสุ่ม1ครั้งเนี่ย มันจะใช้53โดนัทนะครับ53นะแต่ถ้า สุ่ม100นะครับก็เอา53คูณ100ลบด้วย 15% ก็จะอยู่ที่ 4,500 นะครับสำหรับการเปิด100ครั้งนะ แต่ว่าถ้าเอา500ชุดล่ะ53คูณ500นะครับจะอยู่ที่ 26,000 นะลบด้วย 20% ก็จะอยู่ที่ 21,200 นะครับ ซึ่ง มีคนเปิดมาแล้วนะครับ เต็มแบบได้อาวุธสีม่วงเนี่ยไอ้ 22,000 แต้มเนี่ย เปิดเฉพาะอันนี้ก็ประมาณ3ครั้งนะครับ 3-4 ครั้งก็การันตีแต้มนี้แล้วนะครับแต่เปิด3ครั้งแล้วก็เล่นกิจกรรม นี้ไปด้วยก็ได้นะครับลอง ลอง balance กันเอาว่าจะบริหารการใช้ทรัพยากรยังไงก็แล้วกัน ซึ่งไอ้ส่วนนี้มันก็จะมีพวกของ rare อย่างไข่5ดาว หรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าปืนฉีดน้ำนะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์ม่วง แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะผมแนะนำแลกจิ๊กซอว์ม่วงเนี่ย เปิดการ์ดให้ได้เยอะๆคุ้มที่สุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ